สวัสดีครับพวกผมจารย์บี ปิศาจแดงนะวันนี้ผมจะมาพูดถึงนักเตะคนหนึ่งนะนั่นก็คือเปียร์เอมิลิกโอบาเมยังนะฮะกองหน้าจากเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะฮะซึ่งเป็นข่าวกับทีมเราในขณะนี้ จากข่าวจากเดลิเมลนะฮะได้รายงานว่าแมนยูไนเต็ดของเราเนี่ยให้ความสนใจนะฮะแล้วพร้อมทุ่มทุนถึง เจ็ดสิบ ล้านปอนด์นะเพื่อคว้าตัวเขาเนี่ยมาร่วมทีม ผมก็เลยขออนุญาตตั้งชื่อหัวข้อนี้ว่า คุ้มหรือไม่นะฮะถ้าแมนยูไนเต็ดหรือผีแดงของเราเนี่ยคว้าตัวเขามาในราคา เจ็ดสิบ ล้านปอนด์นะฮะ ผมจะขอพูดถึงโอบาเมยังนะฮะว่าเขามีความสามารถอะไรบ้างนะว่า เริ่มจากเนี่ย โอบาเมยังเนี่ยเป็นนักเตะประเภทที่มีความรวดเร็วนะฮะหาพื้นที่ได้ดีมากๆนะฮะแล้วก็มีความคล่องตัวสูงนะฮะแล้วก็จบสกอร์ได้ดีด้วยนะฮะ แล้วจากปีนี้เนี่ย ฟอร์มเขาเนี่ยร้อนแรงนะฮะฟอร์มเขาสุดๆนะฮะเป็นดาวซัลโวของบุนเดสลีกานะโดยยิงไปถึง ยี่สิบ ประตูนะฮะจากการลงสนาม ยี่สิบ นัดนะฮะซึ่งบอกว่า เป็นเป็นฟอร์มที่ต้องบอกว่า เป็นปีเป็นปีที่ดีที่สุดของเขาเลยนะฮะในปีนี้ นะฮะฮอตสุดๆนะฮะจากความสามารถของเขาเนี่ยถามว่าถ้าคว้ามาร่วมทีมเรานะฮะถามว่า work ไหม work แน่นอนนะฮะเพราะว่าเขามันเป็นนักเตะที่มีความเร็วนะฮะและ เพื่อนๆลองนึกภาพนะฮะว่าโอบาเมยังเนี่ยได้ประสานงานเนี่ยกับไอ้เจ้าหนูมาเชียลจะเป็นยังไงนะเพราะเร็วทั้งคู่เลยนะฮะ แนวรุกเรานี่คงจะจีจ้าปีปาร์นะฮะแนวรับคู่แข่งเนี่ยก็คงจะจับทางยากนะฮะจากที่จะต้องประกบหนูมาเที่ยวสองสามตัวเหมือน ทุกๆทีมที่ที่ที่เคยเจอเรานะฮะกลายเป็นจะต้องแบ่งมาประกบโอบาเมยังโอบาเมยังด้วยอีกคนนะฮะจะทำให้แนวรุกของเราเนี่ยเข้าทำแล้วก็เจาะ ได้ง่ายมากขึ้นนะฮะแต่ ถามว่า คุ้มหรือไม่นะฮะในราคา เจ็ดสิบ ล้านปอนด์เนี่ยถ้าถามผมนะฮะผมว่าไม่คุ้มผมว่ามันแพงเกินไปนะฮะเพราะว่าโอบาเมยังจริงอยู่เขาเป็นนักเตะที่ดีมีคุณภาพแล้วก็ มีการจบสกอร์ที่ดีในปีนี้แต่ถามว่าเขาพิสูจน์แล้วก็ได้แชมป์อะไรมาไหมก็ยังไม่เยอะนะฮะ ถามว่าราคาเจ็ดสิบล้านปอนด์เนี่ยมันผมผมว่ามันค่อนข้างสูงเกินไปนะฮะถ้าเจ็ดสิบล้านปอนด์เนี่ยผมผม คิดว่าน่าจะเอาไปซื้อพวกนักเตะที่เก่งกว่านี้ได้นะฮะ ในบรรดาพวกเนย์ม่าร์เบลหรือ อ่า พวกฮาเมสโรดริเกสพวกอะไรอย่างเงี้ยฮะพวกนักเตะพวกประเภทที่ อ่าราคาจะอยู่ประมาณนั้นอ่ะมันถ้าเจ็ดสิบล้านปอนด์เนี่ยสามารถซื้อพวกนั้นได้อยู่แล้วนะฮะแต่ถามว่ามาซื้อโอบาเมยังราคานี้เนี่ยผมว่ามันแพงเกินนะผมว่าไม่คุ้มถ้าเออโอบาเมยังเนี่ยราคาสักประมาณสี่สิบล้านปอนด์ถึงห้าสิบล้านปอนด์เนี่ยโอเคผมว่าสมเหตุสมผลนะฮะ น่าจะสู้ไหวอยู่น่าจะน่าจะสมค่าตัวเขาอยู่แต่ถ้าเจ็ดสิบล้านปอนด์ผมว่าน่าจะยังแพงเกินไปนะฮะแต่ถามว่าฝีเท้าดีไหมดีอยู่แล้วนะฮะ ดีอยู่แล้วเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจแต่ถามว่า แมนยูไนเต็ดเนี่ย จะคว้ามาร่วมทีมจริงไหมถ้าถามผมนะจากแหล่งข่าวเดลิเมลเนี่ยผมเชื่อว่ามันไงมันก็ยังเป็นข่าวลืออยู่นะต้องฟังหูไว้หูนะฮะ แต่ถามว่าอยากได้ไหมก็อยากได้นะฮะแต่ถามว่าเจ็ดสิบล้านปอนด์ควรเอามาไหมผมว่าอย่าเลยนะฮะถ้าสี่สิบหรือห้าสิบล้านปอนด์โอเคผมโอเคนะฮะ ส่วนเพื่อนๆเนี่ยอาจจะมีความคิดเห็นนะอยาก อยากจะแชร์อยากจะเพิ่มเติมก็มาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปด้านล่างนะเราคุยกันแลกเปลี่ยนกันนะฮะส่วนนี้เนี่ยผมขอจบหัวข้อนะคุ้มหรือไม่นะฮะกับการที่ผีเราเนี่ย จะซื้อโอบาเมยังในราคาเจ็ดสิบล้านปอนด์นะฮะสำหรับนี้สวัสดีครับ